โอ้ โอ้ โอ้ยสายเพียกยาวโพด สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิพามาลุ้นครับ ที่แรกผมว่าผมจะบ่ถ่ายคลิปแล้วผมมาจับเพียกครับผม จับเพียกดึงเลยครับยึกๆยึกๆเลยครับผม กัดมาลุ้นนะกันครับสิตัวใหญ่ตัวน้อยเท่าใดครับ ลุ้นกันครับผม ทีแรกผมว่าผมจะบ่ถ่ายคลิปแล้วครับมันบ่ถือจักเทื่อครับเพียกนี่ วันนี้พอแต่จับเพียกดึงเลยครับผม มาลุ้นนะกันครับ ตัวใหญ่ตัวน้อยเป็นจังไดครับผม มันหลุดเลยบ่ครับ เบิ่งจับที่แล้วคือดึงแห้ง โอ้ยังอยู่ครับผม โอ้ยหางเรือเกาะครับบัด โอ้ยหางเรือเกาะไหมครับ โอ้โห สีหกจักหน่อยนะครับบ่ได้เพียกตัดเบิดครับผม กินหลังนี้ครับผม หลังสองครับ โอ้ยสายเพียกยาวโพด โอ้ โอ้ โอ้เกือบไรครับ โอ้ยเกาะมีนเดียวครับพี่น้อง นี่ครับ เกาะนิดเดียวครับผม โอ้ ตาย โอ้ยเกือบบ่ได้ครับ โอ้ใหญ่ครับตัวนี้ มันสั้นครับผม ตัวนี้อยู่หลักประมาณ 6-7 กิโลครับผม โอ้ โหเกือบบ่ได้ครับพี่น้อง โอ้ บุกินจ้าเถื่อครับแต่ตกเพียกนี่ฮะผมก็ว่าสิบ่ถ่ายคลิปแล้วทีแรก ว้าลุ้นกันอีกครับผม โอ้ตามเหยื่อไปก่อนครับ ทีแรกผมว่าสิบ่ตามเพราะเหยื่อผู้เดียวนี่ครับผม เหยื่อก็นี่ครับผม เป็นปลาเขียวไก่ครับปลาหมูครับผม โอ้สั่นครับพี่น้อง ปีนี้ตัวแรกได้นี่ครับที่ใหญ่ <laughs> อันระดับอัน 5-6 โลนี่ครับผม เกาะมินเดียวเลยครับโอ้ ตกใจเบิด ยังสั่นบ่เศร้าอยู่ครับผม นี่ครับเนี่ย อันนี้จะเป็นหางสีส้มอีกชนิดหนึ่งครับนี่เป็นนี่แหละครับหมูมันครับผม อันนี้เป็นปลาหมูมันครับ หนังมันจะเหนียวกว่าปลาเขียวไก่ครับผม ใจร้ายครับผม ตัวแรกของปีครับพี่น้องโอ้ย นี่ครับผม หนีบมือ นี่ครับ ตัวแรกของปีครับพี่น้องโอ้ย ดีใจหลายครับผมหมานครับมื้อนี้ ปลาตองกันได้ครับคลิปแรกได้ปลาตองครับผมเพราะว่าใส่ปลากดน้อยนำครับ ลุ้นเพลงต่อไปนะกันครับพี่น้อง สวัสดีครับผมกัดลุ้นเพลงนี้นะกันครับเพลงนี้กัดพอแต่จับกัดใส่อีกครับผม มีอีกครับพี่น้องลุ้นนะกันครับ อันนี้ก็พอแต่จับเพียกได้ครับผม เพียกนี่ก็เอาคือกันครับพี่น้อง ลุ้นคือกันครับว่าทีน้อยที่ง่ายสักไหนครับก็ลุ้นไปนะกันครับผม โอ้ยหางเรือครับไปกอกับหินครับบัดนี้ เอาคัดกับหินแล้วหางเรือก็ได้ ลุ้นไปนะกันครับ แต่จับเพียก็ยึกๆคือกันครับผม ปลานี่สิบกินข้างนอกนะครับ ถ้าเป็นปลาเครื่องจะกินรังแรกรังสองรังสามครับพี่น้อง ถ้าเป็นพวกปลาแค่ปลายางจะกินข้างนอกครับ ลุ้นนะกันครับผม หลังนี้โบแม่นครับ หลังแรกโบแม่นครับหลังแรกผ่านไปครับผม โอ้กินหลังสามครับพี่น้อง หลังนี้ร่อนครับโอ้ยเกาะตาเจ้าของครับผม เอา โอ้ โอ้โบแม่นครับหลังนี้ครับผม โอ้เครื่องครับพี่น้อง ใส่โลครับตัวนี้โลก็กลัวครับผม ตัวที่สองครับพี่น้อง ว่าเสียวขี้มมือใดกับมือนั้นครับลืมขี้ม ครับผม ใหญ่อยู่ด้วยครับนี่ก็ได้ นี่ครับพี่น้อง ตามนี้ไว้ครับผม ตามเหนียวไว้ก่อนครับ เบ็ดตะปูไปแล้วครับผม ว้าย เอา จับบ่ได้ครับบ่มีถุงมือเกาะมือครับผม เบ็ดหลังนี้มันฟุยไปแล้วครับเปลี่ยนเบ็ดก่อนนะ เปลี่ยนเบ็ดก่อนครับผม ไม่ใส่เลยครับ ไม่สิมานคือดวงเก่าบ่ครับผมกันลุ้นไปนำกันครับผม โอ้ยมัดบ่ได้ขาดถุงมือ